พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมครับ เราเริ่มต้นกันที่เรื่องของลมวนขั้วโลกเหนือนะครับแม้ว่าตอนนี้ปรากฏการณ์ที่เย็นเยือกในสหรัฐนั้นจะดูอุ่นขึ้นบ้างแต่ว่า การพูดถึงประเด็นที่ มันเกิดเหตุต่างๆขึ้นในรัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีนะครับที่ติดลบ21องศานะครับรวมทั้งที่แมนฮัตตันที่ ฟิฟท์อเวนิวนิวยอร์กนะครับแล้วก็ที่ชิคาโกอะไรพวกนี้ถูก นำเสนอเป็นภาพออกมาให้เราได้เห็นว่าโอ้มันประสบกับ ปรากฏการณ์ของความเยือกเย็นนี่หนักหนาสาหัสจริงๆครับก็มีการพูดกันในหลายๆประเด็นด้วยกันน่าสนใจนะครับว่าโลกเราเป็นอะไรไปแล้วในขณะนี้ในแง่ของธรรมชาตินะครับ อุณหภูมิติดลบที่เกิดขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือทั้งสหรัฐอเมริกานะครับและก็แคนาดาที่หนาวจะเยือกนะครับ ลงมาต่ำสุดลบ53องศาเซลเซียส ก็เป็นสัญญาณว่า สภาพอากาศเริ่มต้นปีใหม่นี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับจากรายงานของ AFP นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายเบื้องหลังความหนาวเย็นครั้งนี้ว่าเป็นปรากฏการณ์ลมวนขั้วโลกเหนือหรือ Polar Vortex นะครับ กล่าวคือพายุหมุนในลักษณะที่ทวนเข็มนาฬิกาด้วยความเร็วสูงในบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับแล้วก็ส่งผลให้เกิดอากาศหนาวเย็น เป็นอากาศหนาวเย็นที่ปกคลุมในพื้นที่โดยรอบมหาสมุทรอาร์กติกนะครับ และนอกจากนั้นลมบนขั้วโลกเหนือนี่อาจจะเกิดขึ้นหลายลูกพร้อมๆกันนะครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาสหรัฐ หรือWS นะครับระบุว่าอิทธิพลจากลมวนขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับทำให้เกิดสภาพอากาศหนาวเย็นที่สุดในรอบ 20 ปี และก็ปกคลุมพื้นที่ถึง 2 ใน 3 ของประเทศตั้งแต่ทางตะวันออกเฉียงเหนือไปจนถึงทางใต้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วมีอากาศอบอุ่นครับ เจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนให้ประชาชนหลบอยู่ภายในอาคารนะครับแล้วก็ กักตุนอาหารพร้อมเตือนให้ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผิวหนังหากสัมผัสกับอากาศเย็นนานเกินกว่า 5 นาทีอันนี้เราพอจะเห็นภาพจะรับฟังข่าวสารกันไปบ้างแล้วนะครับ ในรัฐนิวยอร์กครับคอนเนคติคัตและก็เมสซาชูเซตส์ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือวัดอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเวลากลางคืนได้ -14 องศาเซลเซียสนะครับขณะที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ -12 องศาเซลเซียสครับและก็ถูกหิมะปกคลุมหนา 45 เซนติเมตรนะครับ ส่วนที่รัฐมอนทานาครับรัฐนอร์ทดาโกตารัฐเซาท์ดาโกตานะครับและรัฐมินนิโซตาที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคมิดเวสต์นะครับ วัดอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยถึง -53 องศานี่หนักหนาสาหัสเลยนะครับผู้ว่าการรัฐนั้นต้องสั่งให้โรงเรียนหยุดการเรียนการสอนนะครับ ในนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ผู้ว่ารัฐนะครับต้องสั่งให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอยู่ที่บ้านนะครับพร้อมกับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน จากก็ร้องขอกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างอยู่ภายในพาหนะนะครับ นอกจากนั้นสภาพอากาศเย็น จนวิกฤตเนี่ยยังส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาลนะครับ CNN รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับมีผู้เสียชีวิตจากลมวนขั้วโลกเหนือแล้วอย่างน้อย15รายครับแบ่งเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ เกิดจากการที่ถนนลื่น11รายครับและนอกจากนั้นยังมีผู้เสียชีวิต เป็นหญิงชราซึ่งเป็นโรคความจำเสื่อมนะครับไม่สามารถจำทางกลับบ้านได้ก่อนจะเสียชีวิตอยู่บนถนนในนิวยอร์กอีก1รายครับ ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานผู้เสียชีวิตจากสภาวะอุณหภูมิในร่างกายต่ำกว่าปกติอีก2รายเป็นต้นครับ ขณะเดียวกันนะครับในเขตมิดเวสต์ยังมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบจากการไม่มีไฟฟ้าเป็นการไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับในเวลากลางคืนนับหมื่นหลังคาเรือนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ในรัฐ อินเดียนากว่า 15,000 หลัง ในรัฐอิลลินอยส์ 6,800 หลังนะครับและ 2,200 หลังในมิสซูรีครับ ด้านการเดินทางสัญจรของประชาชนในสหรัฐนั้นทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ เว็บไซต์ด้านการบิน FlyAway นะครับเผยว่าอิทธิพลจากลมบนขั้วโลกเหนือนี้ส่งผลให้เกิดหิมะตกหนัก รวมทั้งทัศนวิสัยที่ย่ำแย่นะครับเป็นเหตุให้เที่ยวบินกว่า 4,300 เที่ยวบินทั่วประเทศต้องยกเลิกครับแล้วก็มีเที่ยวบินดีเลย์กว่า 6,500 เที่ยวครับ นอกจากนั้นยังก่อให้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินจากสายการบินเดลต้านะครับลื่นไถลออกนอกรันเวย์ที่สนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีในนครนิวยอร์กเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ จากนั้นความหนาวเย็นก็ไล่ลงมาอย่างพื้นที่ภาคใต้ มลรัฐอย่างจอร์เจียอลาบามานะครับเผชิญกับอุณหภูมิที่ดิ่งลงอย่างรวดเร็วจนน่าวิตกนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อผลิตผลทางด้านการเกษตรนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ๆนะครับที่ถือว่าไอ้ลมวนขั้วโลกเหนือเนี่ยโอ้โหมัน <coughs> สร้างอิทธิพลอย่างหนักทีเดียวนะครับในแง่ของ ธรรมชาติแล้วก็ทำให้ภาวะทั้งหลายทั้งปวง ของโลกในวันนี้นะครับต้องจับตาเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับถ้าอากาศเป็นแบบนี้มนุษย์ก็อยู่ไม่ได้ครับธรรมชาติก็อยู่ไม่ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชเนี่ยอยู่กันไม่ได้เท่านั้นนะครับเป็นความยากลำบากอยู่ ในระดับที่สำคัญทีเดียวครับ เรามาถึงเรื่องของธุรกิจการบินบ้างนะครับ คงรู้จักนะครับคงรู้จัก Moody Investor Service นะครับซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับเรตติ้งเก่าแก่ของโลกนะครับที่มีฐานอยู่ในมหานครนิวยอร์กของสหรัฐ ก็ได้ประกาศเมื่อวานนี้นะครับปรับลดความน่าเชื่อถือของสายการบินแควนตัสสายการบินแควนตัสเป็นสายการบินแห่งชาติออสเตรเลียนะครับ ก็ปรับลงสู่ระดับ junk ก็แปลว่าเป็นระดับขยะนะครับถือเป็นข่าวร้าย ซ้ำเติมสายการบินแห่งนี้หลังจากไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วครับเพิ่งถูก Standard and Poor นะครับ S&P สถาบันจัดอันดับชื่อดังอีกแห่งปรับลดความน่าเชื่อถือ สู่ระดับขยะเนี่ยนะครับคือจังในเช่นเดียวกันนะครับ มูดี้นะครับซึ่งก่อตั้งกิจการมาตั้งแต่ปีคศ 1909 นะครับระบุว่าความตกต่ำอย่างสำคัญที่เกิดขึ้นกับธุรกิจหลักภายในประเทศ ของแควนตัสรวมถึงผลประกอบการที่เลวร้ายนะครับและประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก็ล้วนเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับที่ทำให้มูดี้จำเป็นต้องปรับลดความน่าเชื่อถือด้านการลงทุนของสายการบินแห่งนี้ลง junk status หรือระดับ Baa2 นะครับด้านนายเอียนลูอิสนะครับรองประธานอาวุโสของมูดี้ก็เผยเพิ่มเติมว่าการแข่งขันอย่างรุนแรงจากคู่แข่งในประเทศอย่างสายการบินเวอร์จินออสเตรเลียนะครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อนาคตด้านการลงทุน <coughs> และความน่าเชื่อถือของแควนตัส อยู่ในสถานะที่เลวร้ายอย่างยิ่งเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วครับ S&P เพิ่งประกาศปรับลดความน่าเชื่อถือของแควนตัสจากระดับ 3B นะครับ BBB ซึ่งถือเป็นเกรดที่ต่ำที่สุดด้านการลงทุนนะครับลงสู่ระดับ BB บวกนะครับหรือระดับขยะเช่นเดียวกันพร้อมประกาศปรับ ภาพรวมด้านการดำเนินธุรกิจของแควนตัสในอนาคตให้อยู่ในเชิงลบโอ้โหอันนี้แควนตัสรับไปเละๆนะครับแควนตัส The Spirit of Australia เนี่ยแหละครับ ตอนนี้สภาพค่อนข้างแย่นะครับ ทั้งนี้ผลประกอบการครึ่งปีแรกของแควนตัสนะครับที่มีการเผยแพร่ล่าสุดก็ระบุว่าสายการบินชื่อดังของแดนจิงโจ้ในขาดทุนสูงถึง267ล้านดอลลาร์สหรัฐกับราว 8,820 ล้านบาท และเตรียมปลดพนักงานไม่ต่ำกว่า 1,000 ตำแหน่งนะครับจากผลพวงของต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นและการแข่งขันจากคู่แข่งภายในประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะ Virgin Australia ของริชาร์ดแบรนสันเนี่ยนะครับ บ้านเรานี่ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการบินเหมือนกันมีการ ประท้วงอะไรต่างๆนะครับในแง่มุมของ การไม่ได้ผลประโยชน์ ครับที่ควรจะได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็การบริหารที่ไม่มีกำไรกันสักทีนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้การบินไทยของเรานี่กำลังระส่ำระสายอยู่เหมือนกันในขณะนี้นะครับก็ต้องดูเหมือนกันครับเกิดโดน ปรับลดฐานะแบบนี้มันก็หมดเครดิตไปเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นสายการบินระดับชาติอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับจะไปทิ้งร้างไม่ได้นะครับจะเข้าไปตักตวงผลประโยชน์กันเสียหมดก็ไม่ได้นะครับพวกพนักงานเขาตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะยอมนะครับมันก็ต้องพยายามที่จะทำให้สถานะของสายการบินนี่มันดูมีความน่าเชื่อถือต้องเป็นแบบนั้นนะครับก็ดูแควนตัสเนี่ยเป็นตัวอย่างบ้านเรานี่มันหมิ่นเหมือนกันนะครับมีข่าวไม่ค่อยดีค่อยงามเกี่ยวกับการบินไทยอยู่หลายๆครั้งด้วยกันก็ต้องดูนะครับแม้แต่ในขณะนี้เนี่ยก็ยังมีการ นะครับขัดแย้งกันอยู่ครับ ต่อไปในเรื่องของมอนซานโตนะครับมอนซานโตนี่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมการเกษตรขนาด ขนาดยักษ์ของโลกเลยนะครับได้เปิดเผยผลประกอบการนะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาว่า มีผลกำไรสูงถึง 70% นะครับมากกว่าที่ทางบริษัทคาดเอาไว้ และนอกจากนี้ทางมอนซานโตเนี่ยครับทางตั้งเป้าที่จะให้เมล็ด พืชตัดแต่งทางพันธุกรรมมันสำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับบริษัทนี้นะครับค้าขายเมล็ดพืชตัดแต่งทางพันธุกรรมของบริษัทนะครับได้ครอบคลุมไปทั่วบริเวณ3ล้านเอเคอร์ หมายถึงในบราซิลนะครับในปี 2014 นี้ปีนี้นะครับและในที่สุดนะครับจะให้ได้ครอบคลุมทั่ว100ล้านเอเคอร์นะครับตั้งแต่บราซิล ไปจนถึงอาร์เจนตินาหลังจากที่ทางบริษัทประสบความสำเร็จ สามารถทำให้จีนเปิดรับถั่วเหลือง GMO นะครับในต้นปี 2013 มาแล้วครับ บริษัทมอนซานโตนะครับได้เปิดเผยถึงผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายของวันที่ 30 พฤศจิกายน 2013 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับว่าทางบริษัทมีผลประกอบการจำนวน 368 ล้านดอลลาร์หรือ 69 เซนต์ต่อ 1 หุ้นนะครับ 69 เซนต์ต่อ 1 หุ้น ซึ่งสูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2012 ที่ทางบริษัทมีผลประกอบการเพียงแค่ 339 ล้านดอลลาร์นะครับรายงานจาก AP นี่เป็นรายงานจาก AP นะครับ339 ล้านดอลลาร์ครับบริษัทมีผลประกอบการเพียงแค่นั้นนะครับเมื่อปี 2012 นอกจากนี้ AP ยังเสริมว่าโดยสรุปแล้วนะครับทางมอนซานโตมีรายได้เพิ่มขึ้น 7% ในไตรมาสสุดท้ายที่ 3.1 พันล้านดอลลาร์ครับซึ่งนักวิเคราะห์ที่ FactSet นะครับได้เคยทำนายไว้ว่ารายได้ต่อหุ้นของมอนซานโตเนี่ยจะอยู่ที่64 เซนต์เท่านั้นครับ 64% เท่านั้นก็หรือมีรายได้เพิ่มราว 3,069 พันล้านดอลลาร์ครับ ผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวว่าผลกำไรในอนาคตนะครับสามารถคาดเดาได้อย่างไม่ยากนักเนื่องจากมอนซานโตเนี่ยยังคงสามารถขยายเมล็ดพืชตัดแต่งพันธุกรรมเช่นถั่วเหลืองในตลาดนอกสหรัฐนะครับได้อย่างต่อเนื่องซึ่งทางบริษัทได้เปิดเผย เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับวันที่ 8 ว่ายอดการขายถั่วเหลือง GMO เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 16% ในช่วงไตรมาสที่267 ดอลลาร์นะครับในช่วงปิดไตรมาสนะครับช่วงปิดไตรมาสเนี่ยขายได้มีมูลค่าสูงถึง 16% นะครับแล้วก็รวมเงินเป็น267ล้านดอลลาร์ นะครับ โดยมอนซานโตเนี่ยตั้งเป้าที่จะทำให้เมล็ดพืชตัดแต่งทางพันธุกรรมของบริษัทนั้นกระจายครอบคลุมไปทั่วบริเวณ3ล้านเอเคอร์ในบราซิลในปีนี้แหละครับ 2014 และในที่สุดนะครับจะพยายามผลักดันให้การปลูกพืชตัดแต่งพันธุกรรมนี้ครอบคลุมถึง100ล้านเอเคอร์ตั้งแต่บราซิลไปจนถึงอาร์เจนตินานะครับซึ่งทางมอนซานโตเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะโน้มน้าวให้ที่อื่นสนใจการปลูกพืช GMO ได้ครับเพราะทั้งหน่วยงานในเยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลีนี่ต่างร้องขอให้รัฐบาลของแต่ละประเทศนะครับประกาศห้ามปลูกพืช GMO นะครับแล้วก็มีประเทศ ในสหภาพยุโรปจำนวนไม่น้อยนะครับอย่างน้อยก็12ชาตินะครับที่ระบุให้ต้องมีฉลากกำกับบอกไว้นะครับหากมีผลิตภัณฑ์ตัดแต่งพันธุกรรมเจือปนอยู่นะครับเจือปนอยู่นอกจากนี้นะครับทั้งแซมเบียเบนินเซอร์เบียต่างก็ตกลงที่จะห้ามปลูกพืชตัดแต่งพันธุกรรมอีกด้วยครับประเทศไทยเราไม่ค่อยจะมี นัยยะตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมองภาพผ่านๆไปก่อนนะครับอย่างไรก็ตามครับฮิวแกรนท์นี่ไม่ใช่ดารานักแสดงนะครับฮิวแกรนท์คนนี้เป็น CEO ของมอนซานโตนะครับได้กล่าวผ่านแถลงการณ์นะครับที่รายงานโดยรอยเตอร์ว่าในไตรมาสแรกของปีนะครับได้แสดงให้เห็นว่าผลประกอบการทางธุรกิจของเราดำเนินไปด้วยดีครับแล้วก็มีความสำเร็จถึง 2-3 อย่างเป็นเครื่องยืนยันว่าทางบริษัทได้ดำเนินยุทธศาสตร์มาอย่างถูกต้องแล้วครับซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่แกรนนะครับที่คิดว่ามอนซานโตนั้น มาเดินมาถูกทางนะครับแต่ทั้ง ไปเปอร์เจฟฟรีย์นะ ไปเปอร์เจฟฟรีย์คอสครับไปเปอร์เจฟฟรีย์คอสเป็นนักวิเคราะห์แห่งไมเคิลโคนะครับได้เปิดเผยกับบลูมเบิร์กนิวส์เมื่อวานนี้นะครับว่าในอีก2ปีข้างหน้าเมล็ดพืช GMO เนี่ยจะสามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวทำกำไรสูงสุดให้กับมอนซานโตนี่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่เลยนะครับแล้วกำลังรณรงค์เรื่องนี้ไม่ใช่รณรงค์นะครับกำลังเผยแพร่เรื่องนี้แหละครับ ให้มันขายได้นะครับเรื่องเมล็ดพืช GMO หลายประเทศก็ยังต่อต้านอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็คิดว่า ในอีก2ปีข้างหน้าครับเมล็ดพืช GMO จะสามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวทำกำไรสูงสุดให้กับมอนซานโตก็ถือว่า เขาคงมองเห็นภาพอะไรบางอย่างแล้วนะครับที่ว่าเขาจะเข้าไปสู่มิติของการมีกำไรได้นะครับแม้กระทั่งในจีนนะครับที่สินค้าสหรัฐนั้นในระยะอย่างในระยะหลังเนี่ยนะครับได้ถูกห้ามเกือบทั้งหมดด้วยกลัวว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์ GMO แต่จีนก็ได้ตกลงในเดือนมิถุนายน ที่ผ่านมานะครับมิถุนายน 2013 นะครับในการอนุญาตนำเข้าถั่วเหลืองตัดแต่งพันธุกรรมซึ่งทั้งแกรนนะครับที่เป็น CEO แล้วก็เบรนท์เดเกมานซึ่งเป็น CEO ของบริษัทมอนซานโตเนี่ยนะครับต่างถือว่าการตอบรับของจีนเนี่ยเขาถือว่าการตอบรับของจีนเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในชัยชนะของบริษัทแล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงการย่างก้าวต่อไปที่สำคัญของเทคโนโลยีถั่วเหลือง GMO นะครับของมอนซานโต ที่เติบโตนะครับหรือมีขึ้นมาแล้ว10ปีในโลกนี้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าเมล็ดถั่วเหลืองตัดแต่งพันธุกรรมนะครับของมอนซานโตจะมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 16% แต่ว่าข้าวโพดตัดแต่งทางพันธุกรรมนะครับและฝ้ายตัดแต่งทางพันธุกรรมนั้นต่างมียอดขายที่ลดลงนะครับในระยะเวลาเดียวกัน โดยมียอด กำไรที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับเมื่อเปรียบเทียบกับสารปราบวัชพืช ไกลโฟเซสนะครับของมอนซานโตที่ขายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 24% เมื่อเทียบกับช่วงปีก่อนหน้านั้นครับอันนี้คือ ที่ขายดีกลายเป็นสารปราบวัชพืชไกลโฟเซสนะครับของมอนซานโตบริษัทมอนซานโตนี่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่พูดถึงว่า บริษัทที่ขาย <coughs> เมล็ดพืชตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ยทุกคนจะรู้จักนะครับว่ามอนซันโตนี่ ถือว่าตอนนี้ได้ประกาศผลกำไรที่โตรวดพราดขึ้นนะครับแล้วก็มีเป้าหมายว่า จะขยายทั่วลาตินอเมริกานะครับมันนั้นเป็นบรรทัดฐานที่เกิดขึ้นหลังจากที่จีนนะครับตอบรับถั่วเหลือง GMO ของบริษัทนี้แหละครับตอนนี้ก็จะขยายใหญ่ให้เต็มที่ทีเดียวอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องจับตาดูนะครับเมล็ดพืช GMO นี่มันมีทั้งผลร้ายนะครับมันมีทั้งผลดีก็อาจจะบอกกันอย่างนั้นผลดีมันก็กระจายอะไรได้ขยายมากขึ้นนะครับแต่ว่า ผลร้ายนี่ก็เป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งนะต้องบอกตรงๆนะครับมันอาจจะทำให้ มีผลกระทบต่อมนุษย์อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนมะละกอเหมือนปลาทับทิมอะไรในบ้านเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนกัน เมื่อวานนี้มีข่าวนะครับที่เป็น <coughs> เรื่องที่มันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในญี่ปุ่นนะครับแล้วเราก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราก็ ก็จะสร้างโรงงานเคมีโรงงานนิวเคลียร์กันเมื่อวานนี้โรงงานเคมีมิตซูบิชิ Material Corp ในญี่ปุ่นนะครับเกิดระเบิดแล้วก็มีคนตายอย่างน้อย5คนนะครับบาดเจ็บอีกหลายสิบคนด้วยกัน เมื่อวานนี้เกิดเหตุระเบิดขึ้นใน Mitsubishi Material Corp นะครับซึ่งเป็นโรงงานเคมีในญี่ปุ่นที่เคยถูกสั่งปิดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อปี 2010 นะครับเมื่อ4ปีที่แล้วแล้วก็มีคนงานเสียชีวิตอย่างน้อย5รายครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า12คน เหตุเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับในวันพฤหัสบดีนะครับเมื่อวานนี้ที่โรงงานที่ตั้งอยู่ใน โยไกชินะครับทางตอนกลางของญี่ปุ่นโยไกชินี่อยู่ทางตอนกลางของญี่ปุ่นนะครับในขณะที่คนงานแผนกซ่อมบำรุงกำลังทำงานกับอยู่กับ เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่ใช้ในกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากซิลิโคนนะครับรันโกฮิโร่ โฆษกหญิงของโรงงาน Mitsubishi Material Corp เผยกับ AFP นะครับ ซึ่งในชั้นแรกมีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตแค่2คนครับ แต่หลังจากนั้นนะครับได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีผู้เสียชีวิต5คน5รายด้วยกันนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ12คนซึ่งผู้บาดเจ็บ9คนนะครับ จากทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับโฆษกตำรวจหญิงประจำสถานีตำรวจเขตมีเนี่ยเผยออกมานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการรายงานของผู้เสียหายนะครับนอกจากนี้โฆษกตำรวจอีกคนได้กล่าวว่าโรงงานที่เกิดระเบิดนี้เป็นของบริษัท Mitsubishi Material Corp นะครับซึ่งผลิตชิ้นส่วนสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ และรถยนต์นะครับซึ่งทางโรงงานต้องใช้โพลิเมอร์ที่ทำมาจากซิลิโคนไฮโดรเจนและคลอรีนนะครับที่ทำมาจากซิลิโคนไฮโดรเจนและคลอรีนนี้ต้องใช้โพลิเมอร์นะครับ ถึงมีการระเบิดขึ้นนะครับแต่ไม่มีเพลิงไหม้ออกมาจากตัวโรงงานนะครับทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุในเวลา 14.09 น.และเมื่อเวลา 14.21 น.นะครับก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะได้สงบลงไปนั่นเป็นคำกล่าวของโฆษกตำรวจท้องถิ่นนะครับ ส่วน อีกหลายๆท่านที่พูดออกมาก็มีอีกหลายๆคนครับพนักงานโรงงานวัย 56 ปีที่อยู่กับโรงงานนะครับที่เกิดเหตุเผยกับสื่อท้องถิ่นญี่ปุ่นนะครับเซนไก ชิมบุมและเธอก็ยังได้เสริมว่ายังจำไม่ได้ว่าเคยเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างนี้ขึ้นใน โยไกชินะครับเธอบอกว่า ดิฉันได้ยินเสียงระเบิดและได้เห็นควันสีขาวพุ่งขึ้นจากโรงงานนะครับแล้วก็ได้เห็นกันแค่ภาวะแค่นี้แหละครับ นอกจากนี้มีรายงานว่าหลังจากเกิดระเบิดขึ้นที่คาดว่าน่าจะมาจากระเบิดไฮโดรเจนนะครับแต่ทางโรงงานได้นำเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนออกไปหลังจากเกิดเหตุครับและโฆษกของบริษัทที่สำนักงานใหญ่ในกรุงโตเกียวก็เปิดเผยว่า มีคนงานที่ทำงานอยู่ในนั้นจำนวน170คนครับกำลังทำงานอยู่ในช่วงเกิดเหตุซึ่งไม่ได้เกิดระเบิดขึ้นนะครับกระบวนการผลิตได้หยุดลงและทางโรงงานยังไม่ทราบถึงสาเหตุในการระเบิดครั้งนี้ครับ นอกจากนี้นะครับโฆษกจากสำนักงานใหญ่ก็ยังได้ยืนยันนะครับยืนยันการรายงานของโดโจนนิวส์ไว้นะครับที่ว่าโรงงานที่เกิดเหตุในยกไกชินี้ถูกเจ้าหน้าที่ที่เมืองสั่งปิดเป็นเวลา 2-3 เดือนในปี 2010 นะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบ สถานที่นะครับเป็นการตรวจสอบนอกสถานที่ได้พบว่าภายในโรงงานมีความกดดันของก๊าซที่สูงมาก โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับอันนี้ก็น่าหวาดหวั่นทีเดียวเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้มียอดผู้เสียชีวิตสูงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอุบัติเหตุโรงงานในญี่ปุ่นนะครับนับตั้งแต่เหตุการณ์อุโมงค์ลอดใต้ทะเลถล่มที่บริษัทกลั่นน้ำมันในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2012 2 ปีที่แล้วนะครับซึ่งทำให้มีคนงานติดอยู่ 5 คนด้วยกัน นะครับ บริษัทมิตซูบิชิแมทเทอเรียล ที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงโตเกียวนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับตั้งแต่ชิ้นส่วนรถยนต์ซิลิโคนเวเฟอร์นะครับสำหรับ ชิป memory นะครับชิป memory ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับแล้วก็ซีเมนต์สำหรับการก่อสร้างถนนและสะพานนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญชิป memory ทีนะครับใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนและก็ซีเมนต์สำหรับการก่อสร้างถนนและสะพานครับ นอกจากนี้ครับทางบริษัทยังมีรายงานตัวเลขการขายในช่วงงบดุลปีล่าสุด ที่ 12.2 พันล้านดอลลาร์นะครับและมีพนักงานจำนวนมากกว่า 22,000 คนนะครับซึ่งทางบริษัทมีการประกอบการจากทั่วโลกรวมถึงใน สหรัฐนะครับในบราซิลเยอรมนีและอินเดียนะครับแล้วก็อ้างจากข้อมูลบนเว็บไซต์ของบริษัทครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของเคมีแล้วนะครับปัจจุบันนี้โรงงานเคมีทั้งหลายก็มักจะมีผลกระทบแบบนี้แหละครับมีระเบิดมีอะไรเกิดขึ้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจับตากันต่อไปเพราะว่าเรากำลังจะสร้างบริษัทอย่างนี้หรือให้บริษัทอย่างนี้มาตั้งในประเทศค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับโลกของเรา มาที่พม่าครับใกล้ๆบ้านเรานี้นะครับพม่าใกล้ๆบ้านของเราก็มองอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพในพม่าคิดยังไงนะครับEleven News นะครับก็ได้รายงานข่าวว่าสถานทูตพม่าได้ออกประกาศเตือนพลเมืองของตน ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยว่าไม่ควรเข้าร่วมการชุมนุมประท้วงใหญ่ชัตดาวน์กรุงเทพนะครับที่จะมีขึ้นในวัน 13 มกราคมนะครับรวมทั้งกิจกรรมทางการเมืองและการชุมนุมประท้วงอื่นๆห้ามคนพม่าเข้ามาอยู่เลยนะครับค่าคนพม่าในประเทศไทย คำเตือนของสถานทูตที่ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเรียกร้องให้พลเมืองชาวพม่า อยู่ในความระมัดระวังและติดตามรายละเอียด รายงานของสื่อต่างๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีการจัดการชุมนุมและให้ดูแลความปลอดภัยของตัวเองแม้สื่อบ้านเรานี่ก็ดูยากนะครับถ้าไม่ติดการนำเนี่ยคงดูลำบากพอสมควร สถานทูตพม่าระบุว่าประกาศแจ้งเตือนดังกล่าวนี้มีวัตถุประสงค์ที่คงไว้นะครับซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ รับประกันความปลอดภัยของพลเมืองชาวพม่าและหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่ก็ตามนะครับที่อาจจะเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน รัฐบาลได้ประกาศยุบสภานะครับหลังมีการชุมนุมประท้วงขึ้นหลายระลอกในช่วงปลายปี 2556 ครับ แต่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้วางแผนที่จะจัดการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์แต่ผู้ชุมนุมคัดค้านการเลือกตั้งดังกล่าว และเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลารักษาการนายกลาออกนะครับนั่นก็เป็นภาพที่พูดถึงกปปสแหละแต่ว่าก็เป็นภาพที่ <coughs> พม่าได้เตือนกันเองนะครับว่าอย่ามายุ่งกับกรณีอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ประเด็นสำคัญที่พม่านี่น่าสนใจมากครับก็น่าจะเป็นข่าวปิดท้ายในวันนี้แหละครับเป็นเรื่องราวปิดท้ายในวันนี้เพราะว่าเขาก็เรียกร้องถึงเสรีภาพที่สำคัญนะครับเป็นเสรีภาพของ การคุกคามเสรีภาพนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก We don't want threat on freedom นะครับพม่าก็ต่อต้านกันอย่างนั้น สื่อมวลชนในพม่าจัดชุมนุมประท้วงนะครับประท้วงใหญ่นะครับเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาก็เพื่อประณามภัยคุกคามแบบใหม่ต่อเสรีภาพสื่อนะครับ และก็เรียกร้องให้ทางการปล่อยตัวเพื่อนร่วมอาชีพที่ถือว่าเป็นนักข่าวรายแรกที่ถูกจำคุกนะครับนับตั้งแต่สิ้นสุดการปกครอง ของรัฐบาลทหารพม่าต่อสู้นะครับสื่อของพม่าเนี่ยต่อสู้เพื่อเสรีภาพของตัวเองในบ้านเราเนี่ยจะเซ็นเซอร์ตัวเองเสียใหญ่ เสียมากมายนะครับคือเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับเราก็ไม่ได้นำทำหน้าที่เต็มที่ผมต้องวิเคราะห์วิพากษ์ออกมาอย่างนี้เลยนะครับว่าบ้านเราได้เซ็นเซอร์ข่าวค่อนข้างมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีการเลือกข้างมันจะมีอะไรมากมายเอาตัวรอดเป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็ ใส่รายการที่มันค่อนข้างไร้สาระลงมามากเราก็รู้นะครับว่ามันมีภัยคุกคามอยู่มันมีอะไรที่ครอบงำอยู่แต่ว่าพม่านะครับพม่าอย่างลุกขึ้นมาพูดถึงประเด็นนี้ครับ ผู้สื่อข่าวและนักเคลื่อนไหวประมาณ150คนนะครับเดินขบวนไปตามถนนสายต่างๆในนครย่างกุ้งนะครับแล้วก็ร้องตะโกนคำขวัญว่า ไม่ต้องการภัยคุกคามเสรีภาพสื่อนะครับไม่ต้องการภัยคุกคาม เสรีภาพสื่อนะครับและโบกแผ่นป้ายที่มีข้อความเขียนว่าสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารคือแนวทางประชาธิปไตยครับ การชุมนุมที่จัดขึ้นโดยเครือข่ายผู้สื่อข่าวพม่านี้มีขึ้นเพื่อตอบโต้การตัดสิน โทษจำคุกนะครับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนาน3เดือนซึ่งถูก จับกุมตัวระหว่างการหาข่าวในรัฐคยานะครับทางตะวันออกของประเทศครับ นางมะคายนะครับที่ทำงานให้แก่สำนักข่าว Eleven Media Group นะครับถูกตัดสินความผิดฐานว่ากล่าวใส่ร้ายและทำลายทรัพย์สินของทนายความในระหว่างการสัมภาษณ์รวมทั้งการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งนายจ้างของนางมะคายนะครับเชื่อว่านางมะคายอาจตกเป็นเป้าโจมตีจากบทความที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในระบบตุลาการนะครับ นี่เป็นภัยคุกคามโดยตรงนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวสามารถที่จะถูกลงโทษด้วยข้อหาอาญานะครับในขณะทำงานหาข่าวอันนั้นเป็นคำกล่าวของมินกอนะครับเลขาธิการเครือข่ายผู้สื่อข่าวพม่าได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับการปกครองของรัฐบาลเผด็จการทหารที่สิ้นสุดลงเมื่อปี 2554 ก็นำไปสู่การปฏิรูปสื่ออย่างรวดเร็วนะครับรวมทั้งการผ่อนคลายมาตรการการเซ็นเซอร์เนื้อหาก่อนเผยแพร่และการปล่อยตัวนักข่าวที่ถูกจำคุกนะครับแต่กลุ่มเรียกร้องสิทธิมนุษยชนก็กล่าวว่าสื่อกำลังเผชิญกับการคุกคามนะครับหรือสื่อกำลังเผชิญกับภัยคุกคาม ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับมีข้อสรุปอย่างนี้นะครับว่าการโจมตีเสรีภาพสื่อมวลชนในพม่าได้เปลี่ยนแปลงจากการคุกคามอย่างโจ่งแจ้งของรัฐไปเป็นรูปแบบของการดำเนินคดีที่กฎหมายสื่อใหม่นะครับสร้างความกดดันอย่างหนักต่อบรรดาผู้สื่อข่าวและขัดขวางพวกเขาในการทำงานนี่เป็นคำกล่าวของเดวิดแมทธิสันนะครับนักวิจัยจาก Human Rights Watch ได้กล่าวเอาไว้ครับ ดัชนีเสรีภาพสื่อมวลชนโลกประจำปี 2556 นะครับของผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนระบุว่า พม่ากระโดดขึ้นมาถึง 18 อันดับนะครับตอนนี้มาอยู่ที่อันดับที่ 151 จากทั้งหมด 179 อันดับของเสรีภาพสื่อนะครับตอนนี้อยู่ 151 ครับอันดับที่ 151 จากทั้งหมด 179 อันดับครับ แล้วก็คำแถลงฉบับหนึ่งได้ระบุเอาไว้ว่าองค์กรข่าวไม่ควรที่จะต้องประสบกับความเสี่ยงในการพิจารณาคดีทางอาญานะครับและในกรณีนี้คือการพิพากษาเป็นการพิพากษาโทษ หนึ่งในผู้สื่อข่าวของตนเพียงเพราะการรายงานข่าวเสรีภาพ ของข้อมูลข่าวสารกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงครับนั่นเป็นคำแถลงที่ออกมานะครับจากผู้ที่ต่อต้านทั้งหมดและทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพบโลกนะครับในวันศุกร์สุดสัปดาห์พรุ่งนี้เป็นวันเด็กครับโอบกอดเด็กนะครับด้วยความรักนะครับและให้เขาได้มองเห็น ด้วยสายตาแห่งจิตใจต่อสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาครับและวันที่13จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็อยู่ที่หัวใจของพวกเราทุกคนวันนี้เวลาหมดลงครับผมสกุลบุญทัศน์สวัสดีครับ
พบโลก